สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับโอปป้าอันยองค่ะ ครั้งนี้กุ๊กกี้ตั้งใจนำเสนอโอปป้าคนนี้เลยนะคะ ปีนี้มีผลงานหลายเรื่องมาให้ดูกันอยู่ แถมยังมีแฟนมิทติ้งที่ไทยเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาด้วย กุ๊กกี้กำลังพูดถึงโอปป้าจีชางอุคค่ะ ผลงานของโอปป้ามีมากมายแทบนับไม่ถ้วนเลยนะคะ แต่วันนี้กุ๊กกี้เอาแบบหลักๆ และการที่กุ๊กกี้ปลื้มนะคะ มาเริ่มกันด้วย เรื่อง welcometosamdalri ค่ะ เรื่องนี้เพิ่งเข้าใน Netflix หมาดๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่กุ๊กกี้เนี่ยปักหมุดไว้เลยว่าจะต้องดูให้ได้นะ น่าจะเป็นซีรีส์ feel good อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย เรื่องย่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนางเอกที่แสดงโดยชินฮเยซอนนะคะ เป็นช่างภาพที่เก่งมากๆ และกำลังจะรุ่งโรจน์แต่กลับถูกใส่ร้ายนะ จนเธอต้องย้ายกลับไปพักใจที่บ้านเกิดที่เกาะเชจูค่ะ แล้วก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้กลับไปเจอโอปป้าชางอุกนะคะ ในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นนักพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยค่ะเป็นรักแรกของกันและกันนะ น่าจะมีเรื่องอบอุ่นอบอุ่นให้ได้อมยิ้มกันทั้งเรื่องเลย แต่ก็แอบลุ้นนะคะว่าจะมีน้ำตาแตกด้วยไหมไม่ไว้ใจเลยจริงๆค่ะ กุกกี้ดูไปได้ 2 ตอนละตั้งตารอตอนใหม่นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์เลย มา feel good ไปด้วยกันนะคะ กับโอป้าชางอุกนะคะ กันได้ที่ Netflix ค่ะ ต่อมาค่ะเรื่องนี้เพิ่งจบไปนะคะกับเรื่อง theworstofevil นะคะ เรื่องนี้เนี่ยกุกกี้เชียร์สุดใจเลยค่ะ เพราะนอกจากจะมีโอป้าชางอุกแล้วเนี่ยยังมีโอป้าวีฮาจุนด้วย แบบแค่ดูพระเอกสองคนนี้ก็อิ่มใจแล้วว่า ถ้าจะให้พูดถึงเนื้อเรื่องนะคะ ก็ประมาณว่าโอป้าชางอุกค่ะรับบทเป็นตำรวจที่เลือกที่จะรับงานเป็นสายลับแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งค้ายานะ เพื่อจะโค่นแก๊งนี้ลงให้ได้ ถ้าทำได้เนี่ยจะได้เลื่อนขั้นค่ะ จะได้ feel แบบหนังฮ่องกงหน่อยๆ dark dark หน่อยนะ เรื่องนี้สนุกค่ะตีรันฟันแทง มีแค่ 12 ตอนเอง สั้นกระชับฉับไว จะบอกว่าโอป้าชางอุกค่ะแสดงดีมาก มีความโหดปนความงงงวย สับสนกับบทบาทในชีวิตของตัวเองนะ ปนแบบคนดีกับคนร้ายอะว่ากัน เล่นดีค่ะแสดงอารมณ์ชัดมาก อยากจะบอกนะว่าเรื่องนี้แทบไม่ต้องมีนางเอกเลยก็ได้เอาจริง ๆ ดูเคมีของชางอุกกับฮาจุนก็พอละ แต่ขอบอกนิดนึงค่ะว่าเรื่องนี้จะมีภาพโหดๆแอคชั่นหนักๆหน่อยนะ ไปชมเรื่องนี้ได้ทาง Disney Plus ค่ะ เรื่องต่อมาค่ะเรื่อง meltingmesoftly นะคะ เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้บนความไซไฟนิดๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกที่แสดงโดยโอปป้านะ เป็นโปรดิวเซอร์รายการวาไรตี้ค่ะ แล้วก็นางเอกเนี่ยเข้าร่วมการทดลองการแช่แข็งมนุษย์นะ จริงๆ แล้วเนี่ยต้องแช่แข็งแค่วันเดียว แต่ดันมีเหตุการณ์ที่ทำให้การแช่แข็งของเขาเนี่ยยาวนานถึง 20 ปีค่ะ ก็แน่นอนนะเนาะคนเราพอถูกแช่แข็งมานานแสนนาน แล้วพอฟื้นขึ้นมามาโผล่อีกยุคหนึ่งเนี่ย พวกเขาก็ต้องปรับตัวเข้ากับยุคเข้ากับสมัยให้ได้ แถมไหนจะครอบครัวที่รอการกลับมาของพวกเขาอีก เรื่องนี้ก็สนุกดีนะคะ ดูได้เรื่อยๆ ถ้าไม่รีบร้อนนะ ดูเพลินๆได้ค่ะ เรื่องนี้หาชมได้ทางวิวค่ะ อีกเรื่องที่ใครใจบางนะคะ อาจจะแนะนำให้ทำใจก่อนดูนะ กับเรื่อง ifyouwishuponme ค่ะ เรื่องนี้มีความดราม่าจ๋ามาเลยจ้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาสาสมัครนะคะ ที่ทำงานที่สถานพักพิงดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย และเกิดเรื่องราวต่างๆ ที่น่าประทับใจขึ้นมากมายนะคะ พระเอกนี้อย่างตัวตึงเลยในความรันทดค่ะ ทั้งผ่านสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โตในสถานพินิจแล้วมาต่อด้วยเรือนจำแล้วมาจบที่การเป็นอาสาสมัครที่สถานพักพิงดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ เอาจริงๆว่ามันก็น่าประทับใจปนความหดหู่เบาๆด้วยนะ เพราะแต่ละเคสเนี่ยจะมีความเศร้าด้วยตลอดแต่ถ้าจะดูให้เข้าใจถึงจิตใจทั้งผู้ป่วยทั้งอาสาสมัครเนี่ย เรื่องนี้แนะนำนะคะ คุณจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตค่ะ เรื่องนี้ชมได้ทางวิวค่ะ และถ้าจะให้พูดถึงโอปป้าชางอุกนะคะ จะขาด 2 เรื่องนี้ไปไม่ได้เลย ทั้งเรื่อง k2 แล้วก็เรื่อง empresski ค่ะ 2 เรื่องนี้เนี่ยเก่าแล้วก็จริงนะ แต่แนะนำนะ ถือว่าเป็น 2 เรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับโอปป้าเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยากจะแนะนำรายการวาไรตี้ที่โอปป้าไปออกนะคะ นานๆนานๆนานๆทีค่ะ จะออกรายการวาไรตี้สักทีหนึ่งกับรายการ Young Actors Retreat ค่ะ โอปป้ามีความมนุษย์ลุงเบาๆนะ สงสารความใสของเขาไม่ค่อยจะออกรายการวาไรตี้อะเนาะ ตอนนี้ยังหาชมได้ที่วิวนะคะ หมวดรายการวาไรตี้ค่ะ มีทั้งหมด 8 ตอน กุ๊กกี้เปิดวาร์ป IG โอป้าให้แล้วนะคะ ไปตามกันได้นะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ